สวัสดีค่ะ เจอกับเจอนะ ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้วันที่ 82 แล้วนะคะ แป๊บเดียวเองเนาะ ร่างกายเรายืดเหยียดได้ประมาณหนึ่ง และท่าเริ่มสวยขึ้นละ รับรองถ่ายรูปโชว์ใครได้ไม่อายใครแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันเลยว่าวันนี้จะเอาท่าอะไรมาฝากบ้างนะคะ
เริ่มด้วย Downward Facing Dog นะคะ เราจะไปต่อด้วยท่า Warrior 2 ค่ะ มองไปที่มือด้านหน้า หายใจเข้า ก้าวเท้าขวาไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ หายใจออกวางมือให้เป็นรูปถ้วย ยืดหลังยืดไหล่ให้ยาว กดส้นท้ายก้นเท้าซ้ายลงนะคะ หันไปทางด้านซ้ายแล้วพร้อมกับยืนขึ้นวางแขนกางแขนเป็น Warrior 2 ค่ะ กดสองเท้าแน่นๆค่ะ หัวเข่าตรงกับนิ้วชี้เท้านะคะ ยืดขาด้านใน ขาด้านซ้ายทนกระชับนะคะ เราจะทำ Reverse Warrior นะคะ หายใจเข้า แตะมือด้านซ้ายไปที่ขาด้านหลังค่ะ หายใจออกโค้งยืดมือไปด้านหลังของเอวนะคะ หายใจออก ยกลำตัวขึ้นมา Warrior 2 ค่ะ หายใจออกโค้งลำตัวไปทางด้านหลัง หายใจออก Warrior 2 หายใจออก Reverse Warrior ค่ะ เพิ่มความตึงขึ้นเขย่งขาขวาขึ้นนะคะ เข้ายกลำตัวขึ้นมาเป็น Warrior 2 ค่ะ หายใจออกโค้งลำตัวเขย่งขา หายใจเข้า มือประสานกันหลวมๆนะคะ งอขาซ้าย เหยียดขาขวาตึง แล้วกลับขึ้นมาใหม่สลับข้างค่ะ งอขาขวา เหยียดขาซ้าย งอขาซ้าย เหยียดขาขวาค่ะ สุดท้าย งอขาด้านขวา เหยียดขาซ้ายค่ะ แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ มือจับที่เอวค่ะ งอเข่าค่ะ ชี้ออกไปทางด้านข้างค่ะ พอยเท้าเปิดออกนะคะ ถ้าไม่ถึง180 องศาไม่เป็นไรค่ะ เอาเท่าที่ไหวนะคะ หัวเข่าตรงกับข้อเท้า ต่อไปเราจะบิดไปบิดมานะคะ มือวางที่หัวเข่าค่ะ หายใจออก มือวางที่เข่าค่ะ หายใจเข้า กดไหล่ขวาลงค่ะ บิดตัวไปทางซ้ายค่ะ หายใจเข้า หายใจออกบิดไหล่ซ้ายค่ะ ยกลำตัวขึ้นมาค่ะ หน้าขาจะสั่นนิดหน่อยไม่ต้องตกใจนะคะ หายใจเข้า หายใจออกบิดลำตัวไปทางด้านขวาค่ะ ทีนี้กลับมาตรงกลางนะคะ ทีนี้เราจะเพาเบาๆ10รอบนะคะ ขึ้นลง10รอบเบาๆนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวขึ้นมาค่ะ จับเอว งอเข่าซ้าย ลากเข่าขวาขึ้นมา slow motion ยกขาขวา ยืนด้วยขาซ้ายข้างเดียวค่ะ เอามือด้านขวาค่ะ หยิบนิ้วโป้งขึ้นมา หลังตรงๆงอเข่าไว้ก่อนจะทำได้ง่ายขึ้นนะคะ เกร็งหน้าท้องนะคะ ยืดขาค่ะ หายใจเข้ายืดยืดลึกๆ หายใจออกเตะขาไปด้านหน้าตรงๆค่ะ ถ้าไม่ไหวงอเข่าได้เล็กน้อยนะคะ เหยียดขาตรงได้จะดีมากนะคะ แต่ถ้าไม่ไหวเอาที่เท่าร่างกายไหวค่ะ ยืดลำตัวแล้วค่อยๆเตะขาออกมาด้านข้างค่ะ นับ1 ถ้าไหวหันไปมองด้านซ้ายนะคะ 2 และ 3 บิดขากลับมาตรงกลางค่ะ ขาขวาบนขาซ้าย ตวัด พันขาซ้ายนะคะ ขา eagle แล้วแขน eagle นะคะ แขนขวาอยู่ข้างล่าง แขนซ้ายอยู่ข้างบนค่ะ แล้วพันข้อมือ2รอบค่ะ ยืดลำตัวให้ตรง ถ้าใครไม่ไหวไม่ต้องย่อเยอะนะคะ นับ1 แขนอยู่ที่เดิมไว้ก่อนนะคะ 2 และ 3 นะคะ ยืดปุ๊บ ก้าวเท้าขวาไปด้านขวา เปิดเท้าซ้ายไปด้านหลังค่ะ ไปทางด้านหลังแมทค่ะ พลิกตัวไปทางด้านซ้าย มองไปด้านหลังแมทค่ะ งอขาด้านหน้า ไฮลันส์ค่ะ ขาขวาเหยียดตรงเป๊ะนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ใครแอนหลังไม่ไหว ถ้าใครไหวให้ยืดข้อศอกขึ้นนะคะ ไปได้อีกเงยคางมองตามมือ เกร็งเท้า เกร็งท้องกดเท้าซ้าย 1 2 และ 3 วางมือลงไปที่พื้นค่ะ ก้าวเท้าซ้ายถอยหลังค่ะ ไปที่ Downward Facing Dog ถ้าใครไม่ไหวค้างท่านี้ไว้นะคะ ถ้าใครไหวเลื่อนตัวขึ้นมาเป็นท่าแพลงก์ เข่าอกข้าง หายใจเข้าเลื้อยขึ้นมาค่ะ หายใจออกมือกดจิกเท้าดันก้นขึ้นไปใหม่เป็น Downward Dog ค่ะ ต่อไปเราจะทำขาซ้ายค่ะ มองไปที่มือค่ะ ก้าวเท้าซ้ายไปตรงกลางระหว่างมือ งอเข่าลดสะโพก หายใจออกอย่าเพิ่งยืน วางมือเป็นรูปถ้วย ยืดตัวยืดยาวๆค่ะ กดส้นเท้าด้านหลัง ติดพื้นค่ะ เปิดปลายเท้าขวา 90 องศา หันไปทางขวากางแขน Warrior 2 ค่ะ ทุกคนงอเข่าไว้ หน้าแข้งตั้งฉาก ตัวตรงนะคะ หันไปมองปลายนิ้วมือด้านซ้าย Reverse Warrior ค่ะ แตะมือขวาที่หน้าที่ขาค่ะ เข่าซ้ายงอตรงๆนะคะ หายใจเข้า Warrior 2 หายใจออก Reverse Warrior 2 มือแตะที่ขาด้านหลัง Reverse Warrior อีก 2 ค่ะ ทีนี้ยกค้างไว้ เขย่งขาซ้ายไว้นะคะ วางค่ะ มือประกบกันหรือประสานกัน เราจะทำ side lunge เพื่อให้ขาด้านในทำงานนะคะ งอขาด้านขวา ลดสะโพกลงต่ำค่ะ งอขาด้านซ้าย ยืดขาขวา งอขาซ้าย ขาขวายืด ยืดสองขาตรงค่ะ มือจับที่เอว ซูโม่สควอตทำอีกรอบนึงนะคะ ปลายเท้าเปิดออกค่ะ ลดสะโพกลง ถ้าไม่ไหวลด ไม่ต้องลดสะโพกเยอะก็ได้นะคะ ให้ต้นขาสองข้างขนานพื้นค่ะ หายใจออกทิ้งไหล่ขวาลง อินเฮลยกกลับ ทิ้งไหล่ซ้าย หายใจออกทิ้งไหล่ขวา หายใจเข้า หายใจออกทิ้งไหล่ซ้ายบิดเอวค่ะ เปลี่ยนค่ะ หลังตรงค่ะ มือแตะที่เข่า ตัวตรง ตัวตรงๆเบ้าอีก 10 รอบค่ะ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 โอเค ยืนขึ้นมือจับเอวค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เน้นต้นขากระชับนะจ๊ะ แล้วก็หน้าท้องนะจ๊ะ อาจจะเจ็บบ้างเล็กน้อยนะคะสำหรับเท้าในวันนี้นะคะ แต่ว่า ทำต่อไปรับรองว่ากล้ามท้องจะแข็งแรง แล้วก็หน้าขาจะแข็งแรง ทีนี้หุ่นจะกระชับ เฟิร์มอย่างที่ต้องการนะจ๊ะ สู้ๆนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เจอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ